ห้ามที่จะไม่กินไม่ได้
แต่พี่เป็นคนกินหมูน้อยน้ำกินไก่เยอะกว่า
ใช่น้องก็กินไก่เยอะกว่าหมู
เดี๋ยวพวกตัวเองสูญพันธุ์
ใช่อันนี้น้องเห็นด้วย
บางทีก็อยากจะตบบีมนะ
<laughs>
ลองโดนตบสักทีไหม
ไม่ได้ทำอะไรให้เลย
ครูต่อท่าหมดเพลงยังอ่ะ
อะไรนะ
ครูต่อท่าหมดเพลงหรือยังอ่ะ
คู่อะไรนะ หมดเพลงมันหมดแล้วแต่มันอยู่ที่เรามากกว่า
เพิ่งน้องกินได้เปล่า
กินเลย
อะไรหรอ
ใครกินก็ได้ น้ำผึ้งกินเลย
ผสมมะนาวกินเหรอ
อืม น้ำผึ้งน้ำผึ้งของบีมนะใครจะกินก็ได้ผสมอะไรก็ได้ น้ำผึ้งอ่ะ
เชื่อไหมว่าสองวันหมด ทำขนม
เอาเลยเต็มที่เลย
อืมขวดใหญ่มาก ไม่หมดแล้วล่ะสองวัน